ดอกนี้คูณ10ไป400เหลือ5หมุนยังไง จะตามทุนได้หรือเปล่า คูณไป 1,260 บาท คิวไหลต่อดอกนี้ 560A สวย คูณไป 8,400 บาท เออ มาดี ดอกนี้ 2,660 เจยังไหลต่อที่ 1,680 บาท เออ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Noah อีกแล้วนะ วันนี้มาอยู่ในเกม Lucky Neko หรือว่าเกมแมวนำโชคนะ เป็นเกมจากค่าย PG อีกแล้วจ้า วันนี้ Noah จะพกทุนมาซื้อฟีเจอร์นะ เอาให้มันแบบตาแตกไปเลย วันนี้จะซื้อฟีเจอร์ที่ 100 บาทนะ แต่ว่าเราขอ auto ทิ้งไปที่ 10 หมุนก่อนละกัน จะไม่เปิดเทอร์โบนะคะ ขอ auto ทิ้งที่ 10 หมุนนะ รอดูไม้เสี่ยงมันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยซื้อฟีเจอร์ไปเลย ซื้อฟีเจอร์แพงที่สุดละมั้ง 7,500 นะใช่ไหม ถ้า bet 100 ถ้าซื้อฟีเจอร์นี่ 7,500 นะ พัด 10 ยังไหลต่อสวยๆ 1 บาท โอ้โห น้ำตาจะไหล 1 บาท scatter โอ้โห นึกว่าจะเข้าให้นะ นึกว่าจะเข้าให้เราซะอีกอ่ะ โอ้โห ตื่นเต้นว่ะ ไป 100 จะทำการซื้อฟีเจอร์ที่ 7,500 อ่ะ มา โอ้โห ได้4ตัวเหมือนเดิม โนอาไม่เปิดเทอร์โบนะคะ วันนี้ เล่นให้มันจุกๆเลยจ้า สวย อ่ะ 7,500 นะ สวย ไหลต่อได้ไหม สวย ดอกนี้ 320 10 โอ้โห 10 แถว 2 ไม่มา เสียดาย พัด สวยๆ ดอกนี้ 840 บาท ขำๆ มีตัวคูณมาเพิ่มอีก 10 ก็ไม่มา คิวก็ไม่มี อะไรเนี่ย เจแถวแรกก็ไม่มา โอ้โห โห เริ่มใจเสียเหลืออีก6หมุน ดอกนี้คูณ 10 ไป 400 เหลืออีก5หมุนยังไง จะตามทุนได้หรือเปล่า คูณไป 1,260 บาท คิวไหลต่อดอกนี้ 560A สวย คูณไป 8,400 บาท เออ มาดี ดอกนี้ 2,660 เจยังไหลต่อที่ 1,680 บาท เออ โอ้โห นึกว่าจะไม่รอดนะ รางวัลซุปเปอร์เมกะ 14,560 บาท ไปดิ ดอกนี้ 1,000 เอ้ย 160 บาท 1,000 เฉย โอ้โห มากี่หมาต่อ มาต่อหมาต่ออะไรวะ โอ้ยตื่นเต้น ดอกนี้ 1,200 นะ หมุนสุดท้ายมาหรือเปล่า โอ้โห หมุนสุดท้าย Noah ชอบว่าวว่ะ รางวัลรวมจ้า 17,680 บาท จุกๆจ้าแม่ จุกๆจ้า ก็มันเลิศปะล่ะ เลิศปะล่ะ เราซื้อที่ 7,500 เราบวกมา 17,600 อ่ะ บวกมาตั้งหมื่นกว่า หมื่นกับอีก 100 กว่าบาทปะ ขอออโต้ที่ 10 หมุนแล้วกัน ไม้ 100 นี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราซื้อซ้ำอีกที ว่ามันจะจ่ายให้เราอีกไหม เจมาสวย คูณไป 1,500 ดอกนี้คูณไปอีก 790 คิว คิวไหลสวย เอได้ไหม พลาดหรือเปล่า โอ้โห ไม่มาแล้ว bet สูงจ่ายอยู่นะ แต่เมื่อกี้มันแบบ bet เท่าไหร่อะเราซื้อ bet 600 เอ้ย bet 6 บาท เออ ลองเล่นที่ bet 6 บาทคือไม่จ่ายเลย bet 100นี่คือจ่ายดี เออ รางวัลก้อนโต 2,100 บาท 5 หมุน scatter โอ้โห เลิก ล้มเลิกนะ กะจะแบบกระตุกมันซะหน่อย นึกว่ามันจะลงมา โอ้โห พัด มากิ เฮ้ย ลางไม่ดีหรือเปล่า ลางไม่ดีหรือเปล่า ไม่เป็นไร จัดเลย 7,500 นะ แมว น่าจะมาดีนะวันนี้ สาธุ สาธุ ขอให้แมวมาดี ขอให้แมวมาดี อันนี้ไม้ทิ้งท้าย ไม้ทิ้งท้ายวัดกันดอกนี้นะ อย่าบอกนะ ใจไม่ดี โอ้โห เออ มา คูณเท่าไหร่ คูณ 10 ดอกนี้ 150 บาท โอ้โห จะช็อก คูณเข้าไป 2,000 ขอแบบเจ็บแต่เจ็บไม่เยอะได้ไหม สวย 300 10 ได้ไหม เออ เอมา เจก็ได้ 10 ก็ได้ โอ้โห เจมาผิดที่ ต้องอยู่แถว2ดี รางวัลก็โต 3,350 บาท ขอแบบให้เจ็บนะ แต่เจ็บไม่เยอะ สวย คูณ 14 ดอกนี้ 980 บาท มา โอ้โห จะรอดไหมวะ หมุนสุดท้าย อู้ มากี่มาคูณไป 5,040 บาท มาดอกสุดท้ายยังได้กำไรไหมนี่ก็ได้กำไรนะ รางวัล super mega 5,040 บาท รางวัลรวมอยู่ที่ 9,580 บาท วันนี้คือแมวคือ MVP นะ แมวคือปังไม่ไหว ซื้อ2ไม้ก็ได้กำไรนะ เลิศมาก รางวัลรวม Noah อยู่ที่ 22,596 บาท พอแล้วนะ กลัวมันจะดูดเพราะว่ามันเริ่มจ่ายน้อยแล้วไง ตอนแรกเราได้มา10,000กว่านะ ตอนนี้เราได้มา 9,500 ถ้าซื้อไม้ที่3ก็กลัวมันจะไม่จ่ายแล้วนะ เราต้องหนีแล้วนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Noah หน่อยนะ เอาไว้เป็นแนวทางได้นะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า
Lost in the sound, sound, into the light now. To the light, lost in the sound, sound, into.